Right along. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time.
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีหน้าร้อนด้วย
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวผมมีของผมมีของ
ฮะ เอาอะไรมา ปืนฉีดน้ำ มาอีกแล้ว
ต้อนรับ summer แต่ว่าอันนี้มันซื้อมาพังแล้วอะยังไม่ยังไม่ได้ใช้เลยอะ
พังแล้ว ราคาเท่าไหร่บอกได้ไหม
สิบบาท
สิบบาท
ต้อนรับ summer ที่กำลังจะมาถึงด้วยอากาศร้อนมาก
อ่า สุดยอดสุดยอด
ไม่รู้จะร้อนอะไรขนาดนี้
นี่ดูจากสีแขน
อืม
สัปดาห์ที่แล้วไปถ่ายรายการการมาหลุดเดี่ยวเกาะล้านโอ้โหเรียบร้อยเลย
เออเออ นี่ไปเที่ยวมาตอนแรกก็ไม่ดำหรอกตอนแรกก็ขาวขาวเป็นหยวกเลยไปเที่ยวมาปุ๊บดำเลย
อย่างไหม เอาไว้อ่ะ
ช่วงนี้แดดแรงมากนะครับใครที่ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านทากันแดดด้วยยูวงยูวีมันก็เข้าในบ้านได้
เออ อืม ใช่ใช่
เออนะครับแล้วก็ไปไหนดูแลตัวเองด้วยอากาศมันร้อนอารมณ์อย่าร้อนตาม
ใช่
นะครับช่วงนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นกันง่ายๆนะครับ
ยิ่งเหงื่อซกๆนี่เจออะไรผิดหูผิดตานี่
เออ
อาจจะชกต่อยกัน
สัปดาห์นี้เนี่ยต้อนรับ summer เลยด้วยกัน นะนึกถึง summer ก็ต้องนึกถึงทะเล
ทะเลใช่
นึกถึงสงกรานต์ถ้ามาบ้านเราเนี่ยต้องแน่นอนต้องนึกถึงสงกรานต์ถูกป่ะ
อ่า ใช่แล้ว
นะครับนึกถึงสงกรานต์สิ่งที่ต้องมาคู่กับสงกรานต์คืออะไรอะยกตัวอย่าง
ถ้าเป็นแถวบ้านผมนะบ้านผมนี่เลยโชคชัยสี่
อ่า เอาบ้านอยู่ด้วยสิอ่ายังไง
อ่าแต่ก่อนขึ้นชื่อมากก็เป็นแหล่งรวมแบบว่าคล้ายๆเอ่อตอกข้าวสาร
อ่าข้าวสาร
ถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนนะแบบว่าเป็นการเล่นกันว่าสนุกแต่ว่าถูกทำลายล้างโดยแก๊งมอเตอร์ไซค์
อ่า อ่า เอาแก๊งมอเตอร์ไซค์อ่าถ้ามาถ้าพูดนึกถึงสงกรานต์ต้องนึกถึงแก๊งมอเตอร์ไซค์
<laughs> ใช่
บางคนจะแบบว่าก็เหมือนแบบเป็นการโชว์แฟนไปด้วยในตัว
เออ
อาจจะแบบว่าพาแฟนซ้อนท้ายแล้วแว้นแว้นแว้นกันไปก็มีตังมีตังก็ซื้อน้ำมันอะไรกันไป
สังเกตพวกนี้นี่แบบว่าก่อนสงกรานต์เนี่ย
อ่า
เด็กแว้นพวกนี้จะเก็บตังค์อยู่สองอย่าง
อ่า
อย่างแรกคือทำท่อรถ
ดาวดาวทำท่อรถอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือทำสีผม
อ้าว
<laughs> เอ้าจริงๆเออ
เออมันมาเพราะว่า summer เลยพวกเด็กแว้นเนี่ยจะจะทำสีผม
เออ
เออจะเป็นของคู่กันเลยมันเหมือนแบบเป็นเทรนด์ไปแล้วประมาณช่วงนี้แบบเหมือนเป็น
ใช่
fashion week อะ fashion week ก็จะแบบว่าช่วงนี้จะใส่กันอะไรเออ
อื ม สงสงกรานต์เมื่อไหร่ก็ต้องบอกว่าให้สดใสไว้ก่อน
ใช่สงกรานต์อะไรจะแบบหัวแดงหัวเขียวหัวเหลืองหัวแบบสีกันเต็มเลยใช่ผู้หญิงก็จะแบบว่ากางเกงเจเจ
อ่า มีทุกสี อ่า
ขาสั้นนิดหนึ่ง
สั้นๆเสื้อกล้าม
อ่าเป็นสไตล์ใส่บิกินี่ข้างใน
อืม แล้วยิ่งว่าต้องใส่แบบเสื้อเสื้อยืดข้างนอกสีขาวไว้นะเวลาเปียกน้ำปุ๊บจะแนบเนื้อ
อ่าโอ้ย นี่มัน Thailand style เลยฝรั่ง
ใช่แล้วยิ่ง เสื้อในเป็นลายๆด้วยนะอืม
อ่า บิกินี่แล้วกันคุณเสื้อในมันดูโหดไป
บิกินี่
ฝรั่งเดินมาเจอโอ้โห Amazing Thailand ไม่เคยเจอขนาดนี้มาก่อนเลย
อืม ฝรั่งถอดเลย <laughs> กูโหดกว่า
เออนะครับนั่นเป็นบางอย่างบางส่วนผมมีทรงผมของนักฟุตบอล
อ่า นักบอลเอาเอาด้วยเหรอ
ต้อนรับซัมเมอร์
ซัมเมอร์กับเขา
ต้อนรับซัมเมอร์
อืม
หลายคนก็จะหัวอ่านักฟุตบอลไทยหลายคนจะหัวดำถูกป่ะเอออันนี้แต่ว่าเราไม่นับฝรั่งนะไม่นับฝรั่งที่แบบว่าหัวทองหัวอะไรกันอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่เป็นคนเอเชีย อืม อ่าใช่
ผมมีคนหนึ่ง
ใคร
มีไม่ใช่มีคนเลยมีสามคนเลย
สามเลย
เออสามตัวอย่างของแก๊งหัวสี
แก๊งหัวสี
เออ
สงกรานต์
เดี๋ยวไปดูไปดูกันว่ามีใครบ้างคนแรกเลยนะหมอสรัน
อ่า อ่า
รัฐพลอัฐวงศ์
อัธพงศ์
เออปีกปีกขวากองกลางเชียงรายนะครับ
ปีกขวา ปีกด้วงปีกด้วง
คนนี้เนี่ยเอ่อลงหลังๆไม่ค่อยได้ลงปีนี้ยังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่แต่ว่าสีผมเนี่ยโดดเด่น
อืม เอาเวลาทำสีผม
ซ้อมหรือเปล่าไม่รู้
เออ
สีผมของเขาเป็นสีเทา
อืม
ปีแล้วเนี่ยสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
อ่า
ปีนี้เป็นสีเทาโหอย่างรอ
อืม เขาไปแก้ปีชงมา
ไม่รู้ ดูกับหน้าหน้าตัวเองก่อนก่อนจะทำอะไรนิดนึง
เอาเฟี้ยวไงเขาเห็นนี่ไงบอยเจียงไฮ้ปีที่แล้วผมทอง
เฟี้ยวเหรอ อ๋อเออปีนี้ขอสีเทา
เออ ปีนี้ขอเด่นหน่อยบอยไม่อยู่แล้ว
บอยไม่อยู่บอยไม่อยู่ขอขอขอรัฐพลสีเทา
อ่าสีเทา
ผมสีเทาคุณคิดว่าอินเทรนด์ไหมสีเทาแฟชั่นแบบนี้
ผมว่าได้นะแต่ว่าต้องต้องหล่อกว่านี้ เอาจริง
ถ้าอย่างปีเตอร์แลงทำ
ปีแรงเอาทำก็หล่อดิโครงหน้าโครงหัน้าดีอยู่แล้วไงเออหัวเทา
ทำหัวทองทำหัวเทาห วเทา แล้วชะปุย
จะปูทำก็ได้
เอออาจารย์ยี่อ่ะ
<laughs> อย่าทำเลย หน้าธรรมดาก็รับแทบไม่ไหวอยู่แล้ว
เออ
หน้าตานี่คมกว่าฝีเท้าอยู่
หล่อ
โอ้ เออ
อ่ะคนต่อมาคนที่สองเลย
อืม
คนนี้เนี่ยมารายการเราบ่อยมากคือเราพูดถึงเขาบ่อยมาก
ตัวจริงมาเหรอ
ไม่ใช่เวลาเขาจะโดนอำเนี่ยเขาชอบโดนอำรายการนี้นะครับ
อ๋อ
ก็คนนี้ครับตอนนี้หัวสีทอง
สีทอง
อ่าวิชยาเดชมิตร
มาอีกแล้ว
น้องแคมป์ที่น่ารักของผมน้องคนนี้เนี่ยเวลาไปเจอที่สนามก็จะบอกพี่เอาผมไปอำอีกแล้วนะเออก็ดูนักมึงทำตัว
เออ อืม
<laughs> มึงทำตัวไม่น่าอำเลยมั้ง
เออจุดเด่นอยู่แล้ว
บางเออหัวทอง
อืม หัวทอง
ปีนี้ฟอร์มดีลงบ่อย
ใช่ลงบ่อยลงบ่อย
เดินลงมานึกว่าฝรั่งแฟนบอลโอ้โหกรี๊ดเลย
อืม ฮัลโหลฮัลโหลกรีดแบบโอ้โหชอบใจ
เออ เปล่าอุบาท <laughs> ไม่ดูหนังหน้าเลย
เออ
แคมป์เนี่ยน้องแคมป์เนี่ยเออแต่ว่าอย่างอื่นดีหมดเลย
เออเออ อืม
ยกเว้นหัวผมสีผมเนี่ยบางวันเนี่ยมีปอยสีแดงแชบ
เอาไฮไลท์เรื่องแฟชั่นคือเรื่องของความมั่นใจ
บาง บางทีก็ก็หัวทองโอ้โหแต่ว่าแต่ว่าทำออกมาแล้วก็ถ้ามันพัฒนาฝีเท้าก็ทำไปเหมือนจะเป็นโง่เฮง
เออ อืม อ่านี่ต้อง
ซุปเปอร์ไซย่าไงเบ่งพลัง
ต้องฝากไปถามเขาก่อนว่าสงกรานต์นี้เขาจะไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
เออแหวนมอไซค์หรือเปล่า
ก็ตามไป <laughs> หัวหน้าแก๊งผมทองมาเลย
<laughs>
รายการอะไรก็ไม่รู้ของพี่อ่ะปุ๊บ
นี่แหละรายการดีทำไมทำหัวทองครับ
ฮะ
รับสงกรานต์
<laughs> ไม่รับสงกรานต์อยากเด่นกับเขาอยากเด่นกว่าคนอื่นนะทำไม
ชอบผมสีทองไหม
อะไรครับ
เป็นคนที่ชอบผมสีไหม
ตอนแรกไม่ค่อยชอบครับแต่ก็อยากหาหาจุดเด่นของตัวเอง
ฝีเท้าไม่ดี
อ่าก็คือแบบ
เออ
เราไม่มีดีหรอกแต่อยากให้คนอื่นจำในในในหัวดีกว่า
เออ
<laughs> เรื่องทรงผมอะไรอย่างเงี้ย
จบไปกับวิชยาเด่นมิตรอีกคนหนึ่งโอ้โหคนนี้นี่
อืม
Talk of the town เลยแล้วกัน
เขาเอาเช้า
เออเขาดังมากในตอนซูซูกิครับ
ตอน
เออดังคนนี้ดังมาก
ยิงประตูได้แล้วนี่
ยิงประตูได้ด้วยเออแล้วก็แบบว่าลีลาการเล่นเนี่ยพลิ้วไหวเหนือสายน้ำเออ
เออ อื มเหมือนลิโอเนลเมสซี่
ตอนแรกก็หัวทองทองน้ำตาล
อ่าหัวทอง
ล่าสุดเลย
ล่าสุดสีอะไรสีแดง
แดง โอ้โห
ออกชมพูชมพูหน่อยวะ
ดูหนังหน้าตัวเองไหม นิดหนึ่ง
วันนี้ก็เป็นใคร
จักรพันธ์พรใส
เด็กแก่
เด็กโอ้โห คือหน้าตานี่ไปแล้วอายุยี่สิบหกนะ
อืมอายุหกอืม
หน้าตากับสีผมเนี่ยมันขัดกันมากเลย <laughs> สีผมเนี่ยมันเอาออกแนวเด็กแว้นอะเด็กแบบขับรถมอเตอร์ไซค์สักสิบแปดสิบเก้า
อืม เอาหน้าฝีเท้าไม่เด่นแต่ขอแบบแต่งตัวเด่นภาพลักษณ์เด่นเนี่ย
เออเดี๋ยวเขาฝีเท้าเด่นด้วยฝีเท้าดีเป็นตัวจริงของทั้งสโมสร
อืม ผมเห็นเขาเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงผิวมากนะ
ผ่านไหม
แต่พอไปถึงเส้นหลังต้องวิ่งกลับมาไปไม่ได้
เลี้ยงต่อเลี้ยงต่อ
<laughs> เลี้ยงต่อ
<laughs> คือ
เออ
ก็เป็นแฟชั่นจักรพันธ์พรใสนี่ก็แดงตั้งแต่ตอนตอนสักประมาณพอจบปีใหม่อ่ะก็หัวแดงแล้วก็เห็นหัวแดงเลยโอ้โหแบบก็ตกใจกันมากเลยวันนั้นมันไปยืนเป็นเป็นล่ามให้ชับปุย
อืม
ชับปุยเนี่ยเป็นลูกครึ่งหัวดำยืนหน้าหล่อเออผมขึ้นพูดภาษาอังกฤษไป
อ่า ภาษาอังกฤษ
จักรพันธ์พรใสเดินยืนเป็นล่ามให้หลายคนตกใจเลยเอ้ยไม่ใช่ผมคนเดียวผมไม่ได้เป็นคนคิดนะมีคนทัก
อืม อ๋อมีคนทัก
เออนี่มีการศึกษาแล้วโหต้องบอกว่า
แล้วมีวินนี่นะถ้าก็มีวินนี่คนในคลอง
ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีการศึกษามากเออแล้วก็พูดเป็นคนแปลเป็นเวลาที่
อืม
นักข่าวไปสัมภาษณ์ชับปุยเนี่ยจักรพันธ์เป็นคนแปลให้เออก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถนิดนึงมีความสามารถพอสมควรแต่ว่าสีหัวเนี่ยควรจะเปลี่ยนเถอะผมว่าอาจจะดำเหมือนเดิมดำเหมือนเดิม
อืม อืม ใช่ อ่า ผมว่าสีสีดำเหมือนเดิมดีกว่า
ดำเหมือนเดิมน่าจะดี
หรือไม่ก็ตัดทรงให้มันเฟี้ยวๆหน่อยแล้วกัน
เออเนม่าอะไรเงี้ยทองเนี่ยเนม่าแต่สีไปทำเนี่ยผมว่าดูมันจะแบบเข้ากับสงกรานต์เกินไปอ่ะ
อย่าไปทำสีนะเออทรงเนม่า อืม
คือถ้าสามคนนี้เนี่ยสามคนนี้นะมาขับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยกันเนี่ยโอ้โหตำรวจจับจริงอ่ะ
เออว่าเด็กแว้น
เออนึกว่าเด็กแว้น
ใส่ชุดนี่ไม่ใส่เกงยีนะต้องใส่พวกชุดนอนผูกไทเอ็กไท
เออ เออชุดนอนเออมีขายมีใส่แว่นดำด้วย เลแบนปลอมอะไรเงี้ย
โอ้ตาย
เออนะครับอันนั้นเป็นสามคนที่บอกว่าเราหยิบมาหยอกกันแล้วกันนะแต่ว่าทุกคนเนี่ยเก่งหมดเลยไม่ได้แบบว่า
แว้นเลย อืม ใช่ อืมฝีเท้าก็
เออไม่ใช่แบบว่าอย่างที่เราพูดนะ
สุดยอด
<laughs> อำกันนิดหน่อยเออนะครับอ่ะนั่นเป็นแก๊งหัวสีกับ
อ่าอย่าไปคิดมาก อืม
เทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนะครับก็เดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกันช่วงหน้าครับร้อนใช่ไหม
อ่าฮะ ร้อนใช่ร้อนมาก
ผมมีผมมีอะไรที่ดับร้อนอ่ะนึกถึงเวลานึกถึงเวลาเราจะดับร้อนคลายร้อนใช้อะไรบ้างอุปกรณ์
อืม อย่างแรกอะถ้าเป็นของกินผมกินไอติม
อ่า
อย่างที่สองคือแป้งเย็น
ถ้าสมมติว่าบ้านแบบเปิดไฟแล้วเปลืองแอร์จะไปที่ไหน
ผมว่าเปิดไฟเปลืองแอร์มาออฟฟิศ
เออมาออฟฟิศไปห้าง
ไปห้าง
ใช่ป่ะเออผมมีที่หนึ่งที่แนะนำเลย
อ่า ที่ไหน
Bangkok Thailand Motor Show
โอ้โหที่นี่
เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้ามาดับร้อนกับมอเตอร์โชว์ครับ
Right along. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time.
Play along. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Clap. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time.
อ่ะกลับมาช่วงที่สองครับช่วงนี้โอ้โห
อืม ช่วงคลายร้อน
โอ้โห
ซัมเมอร์ของเรา
ที่ผ่านมาก็สร้างความหวังให้กับหลายๆคนนะกับเรื่องของพริตตี้ตามสนามบอลผมวันนี้ขอนอกสนามบอลหน่อยเพราะว่าสนามบอลมันร้อน
อืมใช่ อืม อ่า
ไปที่เย็นๆบ้าง
มอเตอร์โชว์
เอ่อช่วงนี้ Talk of the Town เลยใครต้องไปเว็บทุกเว็บต้องลงภาพ
อืม
สาวๆในงานมอเตอร์โชว์
เขาจะมีจัดอันดับไหมว่าพริตตี้ที่ไหนแจ่มสุดบูธไหน
ผมว่าคุณคุณไปจัดอันดับเองดีกว่าดูแล้วจัดอันดับเองดีกว่าเรามีเป็นรีวิวประกอบเพลง
เออ แล้วก็ไปแล้วก็ไป อ่าดูแล้วก็ไปแฟบ
เออแป๊บกันเลยอึดเนี่ยล้วงอึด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 
นี่มันมีนะของประเทศญี่ปุ่นมั้งแชมป์แฟบนานที่สุดในโลก
ทำไมอ่ะ สิบเอ็ดชั่วโมงมือลอกกันไป
อย่างโหดแล้วมีถ้วยรางวัลเป็นรูปมือ <laughs> นึกว่าแฟนพันธุ์แท้
อ้าว
เออ
เดี๋ยวไปดู น้องๆครับพริตตี้ที่
อืม
Bangkok Thailand Motor Show นะครับปีนี้ก็จะจัดถึงวันที่เก้าหรือวันที่เจ็ดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเจ็ดเมษายนเนี่ยไปดูกันได้
อ่า ใครอยากไปคลายร้อนก็ไปดูน้องๆเขา
อ่าผมถ้าใครที่ไม่ว่างไปดูอ่ะใครอยู่ต่างจังหวัดดูฟุตบอลอินดี้แล้วกัน
อ่าแต่ถ้าร้อนไม่ได้ไปทงถอดเสื้อต่อหน้าน้องเขานี่มัน
ไม่ต้องไม่ต้องเอาไปดูไปดูกันเลยว่ามันจะสวยงามขนาดไหน
จะโดนรวบเอานะ
Discover your life. Discover your life. Discover your life. Discover. Discover
อ่ะโอ้โหเป็นไง
อืม
เห็นแล้ว
แล้วปวดเมื่อย
อิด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 
อยากได้น้ำมันมานวด
ทีมงานวันที่ไปถ่ายเนี่ย
เออ
ไม่เดินไม่ตรงกันนะ
ปวดท้องเหรอ
ยืนตัวงอเลย มันตื่นมันตื่น
<laughs> ตึงตรงเป้า
เอองูเหลือมมันตื่น
โอ้งูเหลือมเลย
เห็นแล้วมันไม่ไหว โอ้โหโหเหลือเกินแต่ละคนยิ่งนี่นะมันมีอยู่อันหนึ่งบาบัสมั้งเดี๋ยวจะหาว่าโฆษณา
อืม บาบา ชุดแต่งชุดแต่งเป็นชุดแต่งแล้วกัน
ชุดแต่งชุดแต่งบาบัสโอ้โหอย่างโหด
อืม หน้าตาดีแต่งตัวแบบว่า
แตงแตงโมสองลูกอะเท่ากับหัวเลย
นี่เขามาขายอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์หรือมาขาย
ผมก็งงเหมือนกัน
ผลไม้เนี่ย
แต่ว่าอันที่ผมชอบที่สุดนะคือเกียร์
อืม อืม
รถยนต์เกียร์เนี่ย
อ๋อของเกาหลี
พริตตี้จะของเยอรมันนี่
เยอรมัน
เออเดี๋ยวพริตตี้จะแบบว่าอารมณ์แบบโอ้โหเกาหลีมาเลยอะแบ๊วมาเลยอีกอันนึงอะที่ปีนี้ผิดหวังก็คือซังยอง
อืม ซังยอง
เพราะว่าซังยองก็เป็นรถเกาหลีใช่ป่ะเออก็จะเป็นพริตตี้แบบโทนเกาหลีอะปีก่อนๆจะเป็นแบบเกาหลีแบบแบบ
เออ
Girls' Generation มา
อืม ปีนี้มาไงใส่เสื้อคอเต่ามา
ปีนี้แบบธรรมดาเออโอ้โหเซ็ง
ปิดมาอย่างนี้เลย
พูดพูดแล้วเซ็งไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นสิบบาทเห็นเป็นสิบบาทนี่เคลี้ยงเล่นเลยนะ
ก็ใครที่ว่างก็ไปดูนะครับที่ Impact Challenger Hall แต่ว่าใครที่ไม่ว่างก็ก็ดูกันบรรยากาศแค่นี้ก็แล้ว
เออ แต่เตรียมอย่างหนึ่งนี่ผมแนะนำเลยใส่แว่นดำไปไหมครับ
อ่า เออเออใช่จริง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 ใช่จริงๆเลยใส่แว่นดำไป
เวลาเหล่ต้องใส่นะ ไม่งั้นแล้วแฟนต่อยตาแตก
เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้ผมไปเจอลุงคนหนึ่งอ่ะกล้องดิจิตอลกล้องแบบ
อืม
กล้องแบบไม่รู้ชัดกว่ากล้อง iPhone หรือเปล่า เอาไปถ่ายแล้วลุงแบบโอเคครับโอเคครับ
อืม
ลุง ป้าไม่มาเหรอ เนี่ยจะบอก
อายุปูนนี้อยู่บ้านเลี้ยงหลานเถอะอากาศร้อนๆนี่เตรียมกล้องไปเลยจริงๆงานพวกนี้
อยากแฟบเหรอ เฮ้ยผมว่า เรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นแบบสีสันแต่ผมรู้สึกว่าแบบบางทีมันก็เกินไปหรือเปล่าจริงๆมันควรจะเป็นงานดูรถไม่ใช่เป็นงานโชว์พริตตี้อ่ะ
อืม นี่ผมไปดูในเว็บเว็บเว็บไซต์หนึ่งใหญ่มากเป็นเว็บแบบว่าเออเว็บบอร์ด
อ่า อ่า
เขาบอกว่ามอเตอร์โชว์ทุกปีเนี่ย
อ่า
สอบถามคนในงานอะพกกล้องไปทำไม
เออถ่ายรถ
บางคนมากับแฟนก็บอกว่าอยากถ่ายนวัตกรรมใหม่ๆ
เออ
เออรถที่แบบว่ามีความล้ำหน้าอะไรเงี้ยรูปลักษณ์สวยเปิดตัวใหม่ก็อยากถ่าย
อ่า
แต่จริงๆแล้วอ่ะลึกๆของเขาคืออยากมาถ่ายผู้หญิง
อืม อืม
และเวลาเอาไปลงคอมเนี่ยจะไม่ให้แฟนเห็นจะไปลงไว้คอมบ้านเพื่อน
อ่า
แล้วแชร์กันดู
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆอ่าเป็นอย่างนี้จริง
อ้าว โอเคก็เก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วกันมีทุกปีนะครับก็ดูดูกันได้แล้วก็ชมความสวยงามแล้วก็ชมนวัตกรรมใหม่ๆแล้วกันอ้าววันนี้หมดเวลาของฟุตบอลอินดี้แล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนก็ร้อนก็ใจเย็นๆครับ
ๆอืม อืม ครับผม
ร้อนแค่อากาศขอให้คนใจไม่ร้อนก็พอ
อืม ใจเย็นๆหน่อย
นะครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวมันเจ็บป่วยไปเลือดกำลงเลือดกำดาวมันร้อนนะอากาศมันร้อนกลางคืนก็เย็นๆหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูแลตัวเองด้วย
อืม ร่างกายยิ่งสูญเสียน้ำง่ายอยู่ช่วงนี้
ใช่
เหงื่อออกเหงื่อออกเหงื่อออกบ่อยอากาศร้อนไปครับ
น้ำอะไร อ๋อ โอเคอย่าแฟบนะอย่าแฟบ โอเควันนี้เราสองคนลาไปแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Every day I'm shuffling. Shuffling, shuffling.